สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมมีน้องใหม่จะพาทุกคนมารู้จักนะครับแล้วก็โอ๊ยเดี๋ยวหนูสอนมาหนึ่ง นั่นก็คือ น้องหงษ์หยกตัวใหม่นะครับ นี่เชื่องกับผมมากๆเลยนะครับทุกคนครับ แต่ต้องขอเล่านะครับว่าน้องเขาเนี่ยมาได้ยังไงนะครับ น้องตัวนี้นะครับ วันนี้คือในระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังเปลี่ยนน้ำนะครับ ผมเนี่ยก็ไปเจอน้องเขาโดยบังเอิญนะครับ ตอนนั้นแป๊บนึงนะ หนูอะลงแป๊บนึงลงก่อนลงก่อนเอ้ย ตอนนั้นนะครับ ผมเนี่ยกำลังเปลี่ยนน้ำอยู่ แล้วก็เก็บถ้วยน้ำตามปกตินะครับ เดินไปเดินไปก็ ไปเจอกับน้องเขาอยู่บนพื้นแบบนี้ครับทุกคนครับ จากนั้นเนี่ยน้องเขาก็ทำหน้าแบบฮะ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 คุณใครอะไรประมาณนี้ครับทุกคนครับแล้วรู้สึกว่าน้องเขาน่ารักดี พยายามเขี่ยพยายามไล่ให้ไปที่อื่นนะครับ แต่น้องเขาเนี่ยก็ไม่ไปนะครับ ก็ น้องเขาเนี่ยก็น่าจะเชื่องครับ ก็เลยลอง ขึ้นมือ เสียงอะไร ขึ้นมือขึ้นมือ โชว์หน่อยโชว์หน่อยหนู พอผมเนี่ยเอานิ้วเข้าไปหาน้องเขานะน้องเขาเนี่ยก็เก้ๆกังๆนิดนึงนะแล้วก็สุดท้ายก็ขึ้นมือผมนะผมก็ก็น่ารักดี น้องเขาเนี่ยเป็นนกหงส์หยกลงรังนะครับทุกคนครับที่ผมเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยเห็นไข่ไม่เคยเห็นตอนเป็นลูกป้อนเลยนะครับเพิ่งจะมาเจอกันครั้งแรกวันนี้นะครับ เห็นก็ถูกชะตา น่ารักดี ผมไม่ได้อยู่กับหงส์หยกที่เชื่องแบบนี้เป็นเวลานานมากแล้วนะครับ แล้วในบรรดานกหงส์หยกที่ผมเลี้ยงมาทั้งหมดเนี่ย ตัวที่โตแล้วเชื่องแบบนี้มีน้อยมากๆเลยนะครับ ผมนับได้เลยครับ มีจำนวนประมาณ4ตัวเองนะครับ ที่ เชื่องกับผมแบบนี้ครับ อย่างหนูดีครับผมเลี้ยงตั้งแต่เขาเป็นลูกป้อน ตอนนี้เขาไม่เชื่องเลยนะครับ แต่น้องตัวนี้เหมือนจะเป็นนกหงส์หยกสุดแรนะครับ1ในหมื่นนะครับ ก็คือน้องเขาเนี่ยไม่กลัวผมเลย เขาเนี่ยอาจจะ ฉลาดนะครับ เห็นว่าผมเนี่ยไม่น่าจะเป็นอันตรายก็เลยไม่กลัวครับ หรือถ้าเป็นตามหลักพระพุทธศาสนาก็คือ ผมเนี่ยมีบุญบารมีมากแล้วนกเห็นบุญบารมีในตัวผมก็เลยอยากอยู่ด้วยนะครับ หรือถ้าตามหลักวิทย์ก็คือน้องเขา ไม่รู้อะไรเป็นอะไร แต่น่าใช่นะเพราะเขาสับสนไปหมดเลย เกิดมานะครับผมเนี่ยยังไม่เคยเจอไม่เคยเห็นนกหงส์หยกลงรังที่เชื่องขนาดนี้ก่อนเลยนะทุกคนนะนกหงส์หยกลงรังบางตัวเนี่ยก็แค่ แตะได้เขี่ยได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็จะเดินหนีบินหนีไปแล้วนะครับ ทุกคนครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะเนี่ยครับทุกคนครับ น้องเขาทั้งขึ้นมือได้ หรือถ้าเอามือวางไว้เฉยๆบนโต๊ะนะครับ น้องเขาเนี่ยก็จะเดินเข้ามือเลยนะน่ารัก ใครนะครับที่มองหาสัตว์เลี้ยงที่น่ารักน่ารักอยู่เป็นเพื่อนนะครับ ก็ลองนกหงส์หยกลูกป้อนดูนะครับทุกคนครับ ถึงแม้ว่าบางตัวเนี่ยอาจจะฝึกยากหน่อยแล้ว แต่ถ้าหากว่าคุณทำสำเร็จแล้วเนี่ย อุ้ยเขาบอกเลย ติดแน่ๆครับ ไปอย่างบุญแก้วครับตอนนั้นอ่ะผมเลี้ยงโอ้ไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดเลยนะครับ ทุกคนครับ แล้วหนูจะเป็นรายที่สอง <laughs> ผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าโตไปเนี่ยน้องเขายังจะเชื่องอยู่ไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้โอกาสก็50-50นะครับเขาอาจจะยังแค่ด้วยความที่ว่า เขาอาจจะมึนเพราะเป็นนกลงรังก็ได้นะครับ แต่เราอยู่ด้วยกันไปตลอดเลยก็ได้นะ แล้วก็ให้ผมเขกแก้มด้วยนะครับ เอ๊ะ ใครนะครับที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงหรืออยากหาเพื่อนต่างพันธุ์เนี่ย ก็ผมแนะนำนะครับเลี้ยงนกหงส์หยกเป็นนกสายพันธุ์แรกเลยนะเพราะน้องเขาเนี่ยน่ารักสีสวยเลยอย่างนะครับ อันนี้เด็ดๆเลยครับราคาย่อมเยานะครับ น้องเขาเนี่ยอยู่แค่หลักร้อยเองนะครับ ทุกคนครับใช่ไหมจ๊ะ หลักร้อยที่ว่านี่ก็คือ100 บาทเท่านั้นนะครับ ทุกคนครับอุ้ย100แต่คุ้มจริงๆนะครับ ดูสีสันเขาสิครับวู้ สวย อย่างน้องตัวนี้นะครับ ถ้าราคาซื้อขายในตลาดเนี่ยก็แค่100 บาทเองนะครับ หนูมีค่าแค่นี้เองเหรอ <laughs> นอกจากเขาจะราคาถูกแล้วนะครับ สิ่งที่เราเนี่ยจะต้องซื้อให้กับน้องเขาเนี่ยก็น้อยตามไปด้วยนะไม่ว่าจะเป็นอาหารแคลเซียมของบำรุงหลายอย่างนะครับเขาบอกเลยน้อยเช่นกันนะครับเพราะทั้งกินน้อยขี้น้อย นั่นแหละครับ สับสนพี่ปวดแขนเมื่อยนิ้วด้วยหนูทำไมตัวหนักอย่างนี้เนี่ย กินเก่งเหรอ อู้ไม่เต็มท้อง ขึ้นไปบนไหล่ก่อนแล้วกันนะพี่เมื่อยแขนสับสนขึ้นไปขอล่างพี่เมื่อย ไปไปไปสับสนสับสนสับสนเลย เออสับสนจริงๆนั่นแหละ อาหารที่น้องเขากินนะครับก็คือ millet นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นข้าวฟ่างนะครับ อาหารอันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหาซื้อง่ายนะครับ ถ้าหากว่าไปที่ร้านอาหารนกก็ เอ๊ะไม่สิ ถ้าไปร้านขายอาหารสัตว์ก็ลองไปถามดูนะครับว่ามี millet ไหมนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีแน่นอนนะครับ ทุกคนครับ หรือใครนะครับที่จะให้เป็นอาหารแบบเม็ดรวมแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่น้องเขาเนี่ยจะไม่ค่อยชอบกินทานตะวันสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นเพราะเขาแทะไม่เป็นด้วยครับนี่หนูลองแทะให้ดูสิ โอเค สับสน เมล็ดข้าวฟ่างเนี่ยกิโลละ 40 บาทเท่านั้นนะครับ 1 กิโลเนี่ยก็กินได้เป็นเดือนเลยนะครับทุกคนครับอ้อแล้วใครนะครับที่อยากจะเลี้ยงน้องเขาให้เชื่องเนี่ยก็ต้องเล่นกับน้องเขาทุกวันนะเพราะน้องเขาเนี่ยความจำสั้นนะครับ ถ้าหากเราไม่เล่นกับน้องเขา1วัน วันที่2เนี่ยเขาอาจจะงอนนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่เชื่อง หรือใครนะครับที่อยากจะเลี้ยงน้องนกหงส์หยกเนี่ยแบบคุณหนูนะครับ ก็อาจจะเสริมด้วยกะเพราแคลเซียม กระดองปลาหมึกโหระพาหรือผักต่างๆนะครับ ขอบอกเลยแบบเนี้ยลูกคุณหนูแล้วอย่างเขาจะสุขภาพแข็งแรงอยู่กับเราได้ไปนานๆเลยนะครับ เห็นไหมครับทุกคนครับ มีเงินแค่ 100 บาทเนี่ยก็สามารถที่จะมีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักแบบนี้ได้นะครับ ถ้าไม่รวมของอย่างอื่น ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย